สวัสดีค่ะคุณครู
อะไรกันเนี่ยยายปูเป้ทำไมเพิ่งมาโรงเรียน
เอ้าก็มาโรงเรียนตอนเช้าก็ถูกแล้วนี่คะคุณครู
อะไรบ้านก็อยู่ใกล้แค่นี้ฮะยังมาโรงเรียนนี่ไม่เช้าพอเธอต้องมาเช้ากว่านี้นี่มันสายไป5 นาทีแล้ว
ครูคะ5 นาทีเองนะคะแล้วครูดูห้องเรียนสิคะยังไม่มีใครมาเลยหนูสาย5 นาทีแต่หนูมาคนแรกของห้องนะคะครู
5 นาทีก็ถือว่าสายแล้วแล้วดูแต่งตัวเข้าดูสิเนี่ยโบอันใหญ่อย่างเงี้ยไปนั่งเรียนแล้วบังเพื่อนเนี่ยจะทำยังไง
ครูคะหนูนั่งหน้าสุดและหลังสุดมีหนูคนเดียวหลังหนูไม่มีใครนั่งค่ะครูลืมปะคะเนี่ย
โอ้โหแล้วดูสิกระเป๋านักเรียนอะไรเนี่ยใบแค่นี้มีหนังสือหนังหาอะไรมาเรียนบ้างไหมเนี่ย
หนูก็เอาหนังสือไว้ที่โต๊ะเรียนหนูสิคะครูนี่ก็ของส่วนตัวของหนูมีอยู่แค่นี้ละค่ะสวัสดีตอนเช้าค่ะครูหนูจะไปนั่งแล้ว
โอ้โห นักเรียนอะไรกันเนี่ยสมัยนี้ แต่งตัวก็ไม่เรียบร้อยพกกระเป๋ามาใบนิดเดียวเอาหนังสืออะไรมาเรียนกันบ้างเนี่ยฮะ
มาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะคุณครู
อ้าวเฌอแตมมาเรียนแล้วเหรอ
ใช่ค่ะ
มาแต่เช้าเลยวันนี้บ้านก็อยู่ตั้งไกลทำไมมาเช้าได้ล่ะวันเนี้ย
เพราะว่าวันนี้หนูตื่นเช้าตั้งใจอยากรีบมาโรงเรียนค่ะ
โอ้โหเป็นเด็กดีจริงๆเลยนะเฌอแตมโอ้โหแล้วดูสิแต่งตัวสีสันสวยงามมากเลยถูกกฎระเบียบของโรงเรียนอะไรยายปูเป้
ครูคะยายเฌอแตมติดโบใหญ่ใหญ่กว่าหนูแถม2 อันนะคะครู
อะไรดูเฌอแตมสินี่โบสองอันเนี่ยติดซ้ายติดขวาโอ้โหเห็นไหมเป็นไง balance กันสวยดีดูของเธอนี่อะไรเนี่ยฮะหนักอยู่ข้างเดียวดูสิดูไม่ได้เลย
เกมพรุ่งนี้หนูจะติดมา2 อันค่ะคุณครู
เธอจะติดมาสองอันทำไมตัวเธอก็หนักจะแย่อยู่แล้วติดโบมาให้หนักอีก <laughs> โอ้เฌอแตมเธอนี่น่ารักเนอะเนี่ยเนอะ
ครูคะ
อะไรอย่างยายปูเป้
ครูคะยายเฌอแตมกระเป๋าใบแค่นี้เองค่ะนี่กระเป๋านักเรียนยายเฌอแตมอยู่แค่นี้เอง
โอ้กระเป๋ายายเฌอแตมสวยจังเลยลูกไปซื้อมาจากไหนเนี่ยฮะ
แม่หนูซื้อมาฝากจากฝรั่งเศสค่ะ
โอ้โหรสนิยมดีนะเฌอแตมใช้กระเป๋าอย่างเงี้ยสิถึงได้แบบว่าจะได้เรียนเก่งๆ
เล็กกว่าของหนูอีกทำไมครูไม่ว่า
ก็กระเป๋าเธอเชยดูซิอะไรก็ไม่รู้ เฌอแตมมาแล้วยายปูเป้มาแล้วมาทีนี้ก็มาเรียนหนังสือกันเฌอแตมเราพร้อมจะเรียนหนังสือแล้วนะนั่งเรียบร้อยนั่งเรียบร้อย
หมันไส้ยายเฌอแตมเนี่ยอะไรอะไรก็ดีไปหมดทำอะไรก็ถูกลูกรักครูครูก็ลำเอียงสุดๆดูกระเป๋าเราน่ารักอย่างขนาดเนี้ยครูว่าเชยทีกระเป๋าเฉยๆของยายเฌอแตมครูกลับมาชมโอ๊ยไม่เข้าใจ
โอ้โห ดูสิครูบอกว่า กระเป๋าเราสวย นี่เราเอาอันที่ขี้เหร่มากที่สุดในบ้านมาแล้วเนี่ย ถ้าเราเอาไปสีทองมานะครูต้องกรี๊ดสนุกกันแน่ๆ
อ้าวมาเดี๋ยวครูแจกข้อสอบที่ให้ทำเมื่อวานนี้นะ ยายปูเป้ เอาไปใบนี้10คะแนน
หนูได้10 เต็ม 10
ยายปูเป้เธอไปลอกใครมาหรือเปล่าฮะเธอซ่อนหนังสือไว้ใต้โต๊ะหรือเปล่าเวลาทำข้อสอบอะฮะ
ครูคะหนูตั้งใจเรียนตั้งใจอ่านหนังสือนะคะหนูถึงได้10 เต็ม 10อะค่ะ
มันเป็นไปได้ยังไง10คะแนนนี่ฮะอ้าวเฌอแตมนี่ของเธอ1คะแนนเฌอแตมเธอทำอะไรผิดพลาดไปเนี่ยฮะครูเป็นไงครูสอนอะไรไม่ดีหรือเปล่าทำไมมันไม่เข้าหัวสมองเหรอหรือว่าเธอแบบว่าป่วยหรือเปล่าเมื่อวานฮะ
อ๋อเมื่อวานหนู
ทำไมถึงทำข้อสอบไม่ได้
หนูไม่ได้เอาสมองมาใช่ไหมคะ
เยี่ยมค่ะ
หนู
หนูไปเล่นกับหมาค่ะและหมาก็กัดหนู
กินสมองหนูไปเหรอคะ
ใช่
ครูคะเฌอแตมโดนหมากินสมองค่ะเฌอแตมเลยได้แค่1 เต็ม 10ค่ะ
นี่ยายปูเป้เธอทำไมชอบแกล้งเพื่อนอย่างนี้เธอได้10คะแนนแล้วเธอมาเยาะเย้ยเพื่อนเหรอฮะ
หนูไม่ได้อยากได้
เพื่ อนได้1คะแนนเขาก็เสียใจจะแย่อยู่แล้วใช่ไหมหนูเฌอแตมเธอเสียใจมั้งไหมเนี่ย
คือขอพูดให้จบกันนะคะเมื่อวานนะคะหมาไปเล่นกับหมามาใช่ไหมคะแล้วคุณตาก็เดินมาให้ขนมแล้วหนูก็กินขนมแล้วหนูก็ดูหนังพอหนูดูหนังหนูก็ลืมเลยค่ะว่ามันต้องสอบวันนี้ไอ้พรุ่งนี้ค่ะและอะไรรู้ไหมคะ แล้วหนูก็เลยเล่นเกมตลอดเลยค่ะที่ไม่ได้จะบอกมา
โอ้
เห็นไหมคะครู
ฮะ
กินขนมเล่นเกมดูหนัง
อ๋อโอ้เฌอแตมอยู่ในวัยกำลังโตสินะใช่ไหม ก็เลยต้องกินต้องนอนต้องดูหนังจะได้แข็งแรงโอ้ ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรนะพลาดครั้งนี้เดี๋ยวครั้งหน้าแก้ตัวใหม่นะเดี๋ยวครั้งหน้าครูจะพยายามสอนดีๆนะเฌอแตมนะ นี่ปูเป้เธออย่ามาเยาะเย้ยเพื่อนเพื่อนเขาพลาดไปแล้วเธอก็ต้องให้กำลังใจรู้ไหมฮะ อ้าวนักเรียนต่อไปเป็นวิชาคณิตศาสตร์นะครับลองมาเล่าให้คุณครูฟังบ้างสิว่าระหว่างหยุดเรียนเนี่ยไปใช้วิชาคณิตศาสตร์อะไรทำประโยชน์มาบ้าง
หนูค่ะ
เฌอแตม
ครูขาตอนมันหยุดนะคะ
ครูคะ
หนูอะ
เมื่อกี้หนูยกมือนะคะครู
แต่ครูจะให้เฌอแตมพูดก่อนนี่ยายปูเป้นี่อย่ามาขัดครูอ่ะเฌอแตมเล่าสิ
คือนะคะตอนที่หนูเล่นเกมอยู่อะค่ะอยู่ดีๆอะหนูก็ชนะแล้วหนูได้คะแนนเยอะมากและหนูก็เอาไปบวกกับนู่นนี่นั่นนู่นนี่นั่นนู่นนี่นั่นแล้วหนูก็ได้คะแนนตรงหมดเลยค่ะแล้วพ่อก็เลยให้ของขวัญหนูเป็นซื้อของในเกมนะคะและหนูก็ทายถูกเบอร์เลยค่ะว่า1คูณ1ได้อะไรแล้วก็1คูณ0ได้อะไรอะค่ะแล้วก็1บวก1ได้อะไรค่ะดูเก่งใช่ไหม
เฌอแตมเธอเก่งมากดูสิรู้จักประยุกต์ใช้นะในการเล่นเกมนะในการคำนวณนะใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้อ่ะแล้วเธอล่ะยายปูเป้
ครูคะหนูไปตลาดค่ะหนูช่วยแม่ช้อปปิ้งของในตลาดค่ะหนูรู้หมดเลยว่าอันนี้บวกอันนี้ได้เท่าไหร่จ่ายเงินเท่านี้ต้องทอนเท่าไหร่หนูคิดแทนคุณแม่กับคุณแม่ค้าหมดเลยค่ะถูกหมดเลยไม่ต้องใช้เครื่องคิดเลขเลยค่ะครูแล้วทีนี้นะคะ
โอ้ยหยุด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 ถามนิดเดียวพูดซะยาวเลยโอ้ยครูขี้เกียจจะฟัง
นี่เฌอแตมรู้สึกไหมเนี่ยครูเรานี่ลำเอียงลำเอียง
อุ๊ยเธอคิดมากไปเปล่าครูเราก็ดูปกติดีนี่ใจดีใจดีฉันชอบมากเลย
เธอก็ชอบสิครูเข้าข้างเธอตลอดเวลา
ก็ช่วยไม่ได้เนาะ
นี่ยายปูเป้
ฮะคะคะ
เธอ
<laughs> อะไรกัน
นี่ยายปูเป้
อะไรคะ
เธอชวนเฌอแตมคุยอะไรอ่ะดูสิตั้งใจเรียนนี่ไปชวนเพื่อนคุยเดี๋ยวเพื่อนก็เสียการเรียนหมดยายปูเป้นี่เธอใช้ไม่ได้นะ อ้าวต่อไปจะเป็นคณิตคิดเร็วนะเดี๋ยวครูจะตั้งโจทย์นะใครตอบได้ก็ รีบตอบมายกมือขึ้นแล้วก็รีบตอบมาเลยนะ5 บวก 2
7ค่ะ
โอ้โหเฌอแตมเก่งมากเลยอ่ะแสดงว่าครูสอนดีนะเนี่ย7 บวก 0
0ค่ะโอ้ย7ค่ะ
ยายปูเป้ เธอนี่หัวขี้เลื่อยไม่เคยเปลี่ยนแปลงเลยนะฮะแล้วทำไมไม่ยกมือ
หนูยกค่ะ
ยกยังไงก็ต้องรอให้ครูเรียกก่อน
ครูคะชาวแตมไม่เห็นยกมือเลยค่ะเมื่อกี้เนี้ย
ครูเห็นเฌอแตมยกมือใช่ไหม
ยกมือค่ะ
เห็นไหมเฌอแตมบอกว่ายกมือ8 บวก 9
17ค่ะ
เฌอแตมเก่งมากเลยอ่ะเธอคิดเร็วมากครูถามครูยังคิดไม่ทันเลยเนี่ยทำไมเธอหัวดีอย่างนี้เนี่ย
ครูคะเมื่อกี้เฌอแตมไม่ได้ยกมือค่ะ
แต่เฌอแตมเขาคิดเร็วนะ เธอคิดไม่ทันแล้วอิจฉาเพื่อนใช่ไหมเนี่ย ฮะ
ครูคะเฌอแตมเป็นลูกครูปะคะเนี่ยทำอะไรก็ถูกไปหมดเลยเนี่ยฮะ
เธอ โหครูยังไม่มีภรรยาเลยแล้วครูจะมีลูกได้ยังไงยายปูเป้นี่เธออิจฉาเพื่อนนะเนี่ยฮะ เธอนี่ไม่ไหวเลยดูสิเฌอแตมเธอคบเพื่อนต้องคบเพื่อนดีๆนะอย่าไปคบเพื่อนที่นิสัยไม่ดีนะ7 บวก 2
7 บวก 2เหรอคะ7 บวก 2 9ค่ะ
ใช่เฌอแตม โอ้เก่งมากเลยเฌอแตมโอ้โหเธอนี่เก่งมากเธอเนี่ยเป็นนักเรียนดีเด่นของห้องครูได้เลยนะ
หนูยกมือครูไม่เรียกเฌอแตมไม่ได้ยกมืออ่ะครูเรียกเฌอแตมตอบครูแต่เอาคนตอบเฌอแตมได้ไงคะ
เธอพูดอะไรนี่เธอกล้าเถียงครูเหรอฮะครูจะให้เฌอแตมพูดมันก็เรื่องของครูใช่ไหมใช่ไหมเฌอแตมใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ต่อไปมาทำข้อสอบกันนะ เดี๋ยวคุณครูจะให้เขียนคำศัพท์นะลงในกระดาษ คำแรก ant มด เสร็จกันหรือยังเด็กๆเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยายปูเป้ยายปูเป้ทำอะไรฮะ
ยางลบตกค่ะครู
เธ อทุจริตใช่ไหมเนี่ยฮะ
ยางลบหนูตกค่ะหนูจะเก็บยางลบ
เธอจะดูโพยใช่ไหม
โพยเลยล่ะค่ะไม่มียางลบหนูตก
ฮะ เธอจดข้อสอบเข้ามาในห้องเรียนใช่ไหม
หนูไม่ได้จดอะไรเลย
ฮะ โหเธอทำตัวลับๆล่อๆนะยายปูเป้ยังลบตรงยังลบตก
อุ้ยนี่ค่ะยางลบค่ะยางลบตกหนูก็มาเก็บยางลบค่ะครู
อุ้ยยากจัง
เอาเฌอแตมทำไมเธอถึงทำอย่างนั้นล่ะฮะ
เพราะยางลบตกค่ะ
โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวครูเก็บให้ก็ได้เธอไม่ต้องลุกขึ้นไปเก็บเองหรอกเหนื่อย
เก็บแล้วค่ะ
<laughs> โอ้โอเคโอเคโอเคอ่ะเดี๋ยวนั้นทำข้อสอบต่อนะอ่ะยายปูเป้
อะไร
อะไรหล่นอะไรหล่นโพย
หนูยังไม่ทำอะไรเลยโอ้ยอะไรคะ
เธอใช่ไหม <laughs> ในอะไรอยู่ใต้โต๊ะ
กระดาษครูอะค่ะมันปลิวมาตรงนี้
อ๋อตกใจหมดเลยนึกว่าทุจริตกัน คำที่สอง
ครูคะครูคะเฌอแตมเขียนอะไรมาไม่รู้ค่ะครูเฌอแตมเขาเขียนอะไรมาที่แขนก็ไม่รู้ค่ะต้องเป็นโพยข้อสอบไม่แน่เลยค่ะครู
เฌอแตมเธอทำอะไรมา
ไปเล่นกกามาค่ะ
โอ้ยังเด็กยังเล็กไงเขาก็เล่นปากกาแหมนิดๆหน่อยๆยายปูเป้เธอนี่ชอบใส่ร้ายเพื่อนนะคำที่สอง บอย
ครูขาขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำค่ะ
จะเข้าห้องน้ำเหรอเฌอแตมไปสิไปไปไป
ครูขา
อะไรอีกอะยายปูเป้
ขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำค่ะ
เธอจะไปได้ยังไงเฌอแตมเขาเพิ่งไปเข้าห้องน้ำเดี๋ยวนี้เธอก็อยู่เป็นเพื่อนครูก่อนสิ
ฮะ
ครูกลัวผี เดี๋ยวเธอไปแล้วใครมาหลอกครูทำไงล่ะฮะนั่งอยู่นี่แหละ
ครูคะหนูปวดฉี่ค่ะ
มันฉี่มันตรงนี้แหละ
แล้วเกิดเฌอแตมไป3 ชั่วโมงแล้วคะหนูจะไปห้องน้ำได้ไหมคะครูทำไมเฌอแตมเป็นคนเดียวที่ไปห้องน้ำได้คะครู
ก็เฌอแตมเขาปวดฉี่เขาก็ต้องไปห้องน้ำแต่เธอเนี่ยจะหาเรื่องโดดเรียนใช่ไหมฮะจะเข้าห้องน้ำแล้วก็แอบไปปีนรั้วโรงเรียนหนีเรียนใช่ไหมฮะดูหน้าเนี่ยดูเนี่ยครูเนี่ยดูขนตาก็ดูออกแล้วว่าเธอคิดอะไรเนี่ยฮะยายปูเป้
หนูยังไม่เคยคิดเลยนะคะครู ครูนี่ลำเอียงสุดๆ
กลับมาแล้วค่ะคุณครู
ยายปูเป้เอามือลงตั้งใจเรียนเธอ
หนูปวดฉี่
จะหนีเรียนครูรู้
ครูคะเฌอแตมไปเข้าห้องน้ำตั้งครึ่งชั่วโมงนะคะเฌอแตมต้องไปหนีเรียนมาแน่ๆค่ะครูคนเราจะฉี่อะไรตั้งครึ่งชั่วโมงคะ
หนูไปทำธุระหนักมาค่ะคุณครู
เห็นไหมยายปูเป้เธอนี่ชอบใส่ลายเพื่อน
ไปขี้มาละ
ไปแอบเล่นเกมมา
ไปแอบเล่นเกมมา
นี่ยายปูเป้
ฮะอะไรคะ
เธอชวนเพื่อนคุยอีกแล้วฮะตั้งใจเรียน
ครูคะเฌอแตมอะไปแอบเล่นเกมในห้องน้ำมาค่ะ
นี่ เธอใส่ลายเพื่อนอีกแล้วนะยายปูเป้ทำไมถึงเป็นเด็กแบบนี้
หนูงอนแล้วนะคะครู คุณลำเอียงเกินไปแล้วนะคะครู
ลำองลำเอียงอะไรยายปูเป้ไร้สาระมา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 เรียนหนังสือต่อวันนี้เลิกเรียนแล้วกลับบ้านกันดีๆนะเก็บกระเป๋ากลับบ้านได้ทั้งสองคนพูดอะไร
เสร็จเรียบร้อยกลับบ้านดีกว่า สวัสดีค่ะคุณครู
ยายปูเป้
อะคะ
กลับบ้านแล้วก็รีบทำการบ้านรีบนอนนะ
ค่ะ
แล้วก็พรุ่งนี้ก็ตื่นแต่เช้ามาโรงเรียนให้มันไวๆอย่ามาสายแบบวันนี้อีก
ค่ะค่ะคุณครูพรุ่งนี้จะมาก่อนภารโรงเลยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เฌอแตมกลับบ้านแล้วเธอก็พักผ่อนให้เต็มที่นะพร้อมเมื่อไหร่ค่อยทำการบ้านรู้ไหมสมองจะได้แล่น
แล้วถ้าไม่ทันจะเป็นอะไรไหมแก
ๆทำทำมาเหอะส่งครูแล้วคืนนี้เนี่ย ก็พักผ่อนให้เต็มที่นะพรุ่งนี้เช้าเนี่ย มาโรงเรียนสายๆก็ได้ถ้านอนไม่พอนะ
ค่ะ ไปแล้วค่ะ กลับไปเล่นเกมต่อดีกว่า ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ